สวัสดีค่ะ ชื่อปนิตาเดชจรรยางามค่ะ อยู่จังหวัดชลบุรีค่ะ อดีตเคยเป็นเจ้าของบริษัทค่ะ เราทำงานเกี่ยวกับการฝังกลบมาหลายสิบปีค่ะ การที่เราได้เข้ามาสู่กับบริษัทไลออนมอลล์เพราะเราเห็นทัศนวิสัยของท่านประธานค่ะ ท่านประธานเป็นคนที่มีทัศนวิสัยดีมาก ท่านสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนค่ะกุ๊กไก่ก็เลยมั่นใจว่าการที่เราได้มาทำกับไลออนมอลล์นี้เป็นสิ่งที่เราตัดสินใจได้ยอดเยี่ยมแล้วค่ะ แล้วเราเลือกที่จะมาทำงานกับทีม PDX เพราะว่าเราเชื่อมั่นในคุณภูกิจและคุณยาดาค่ะ เราเห็นการทำงานของคุณทั้งสองนี้ เป็นคนที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆค่ะ ท่านมีแนวคิดมีวิธีการที่จะทำให้เราก้าวสู่โลกออนไลน์ได้อย่างมั่นคงและจริงจังแน่นอนค่ะ การเติบโตที่เราอยู่กับทีม PDX นี้ เรามั่นใจค่ะว่าทีม PDX จะพาเราขึ้นไปสู่หลักล้านได้แน่นอนค่ะ เราจะรับรถเบนซ์ไปด้วยกันค่ะ และก็เรียนเชิญนะคะ ทุกท่าน ท่านใดที่มองหาอนาคต มองหาธุรกิจ มองหาการเจริญเติบโตก้าวหน้า รับรองได้เลยค่ะว่า Lionmall ของเราไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เรียนเชิญทุกท่านมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ แล้วพบกันกับความสำเร็จกับ Lionmall ของเรานะคะ แล้วพบกันค่ะ